有人直接倒了，正在抢救，
สำหรับวันนี้ค่ะมีรายงานนะคะพบว่าจากการระบาดของโควิด
心肺复苏好像是。
-19 ในปัจจุบัน สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการระบาดของเชื้อแบบลูกโซ่
วัตถุประสงค์การสร้างนวัตกรรม 1. พัฒนาโปรแกรมระบบบริหารจัดการจุดคัดกรองโควิด-19 แบบไร้สัมผัส 2. เพื่อประเมินประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการจุดคัดกรองโควิด-19 แบบไร้สัมผัสที่พัฒนาขึ้น 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อระบบบริหารจัดการจุดคัดกรองโควิด-19 แบบไร้สัมผัสที่พัฒนาขึ้น นวัตกรรมนี้มีความโดดเด่นกว่านวัตกรรมอื่นที่เคยมีมาก่อนอย่างไร โครงการนี้พัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 เบื้องต้น เป็นจุดคัดกรองในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และมีการบันทึกข้อมูลผู้ใช้งานที่ผ่านจุดคัดกรอง ซึ่งสามารถติดตามได้ง่าย การตรวจวัดและบันทึกข้อมูลจะไม่มีส่วนใดสัมผัสกับอุปกรณ์ใดๆ ณ ตรวจจุดคัดกรองทั้งสิ้น ผู้ใช้งานที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าใช้ สามารถสแกนข้อมูลด้วยบัตรประชาชน และหากเป็นเจ้าหน้าที่ บุคลากรในหน่วยงาน สามารถสแกนใบหน้าเพื่อดึงข้อมูลรายละเอียดของบุคคลมาใช้งานได้ทันที ซึ่งจะทำให้ประหยัดเวลาในการบันทึกข้อมูลแบบเก่าด้วยปากกา และยังป้องกันการสัมผัสสิ่งของที่ผู้ใช้งานรายอื่นๆ หยิบจับได้ด้วย กลุ่มเป้าหมายในการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ 1. ภาครัฐ 2. ภาคเอกชน 3. ภาคประชาชน สังคม ชุมชน ประโยชน์และคุณค่าของนวัตกรรม เป็นจุดคัดกรองในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และมีการบันทึกข้อมูลผู้ใช้งานผ่านจุดคัดกรอง ซึ่งสามารถติดตามได้ง่าย การตรวจวัดและบันทึกข้อมูลจะไม่มีส่วนใดสัมผัสกับอุปกรณ์ใดๆ ณ จุดคัดกรองทั้งสิ้น ผู้ใช้งานที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าใช้ สามารถสแกนข้อมูลด้วยบัตรประชาชน และหากเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรในหน่วยงาน สามารถสแกนใบหน้าเพื่อดึงข้อมูลรายละเอียดของบุคคลมาใช้งานได้ทันที ทำให้ประหยัดเวลาในการบันทึกข้อมูลแบบเก่าด้วยปากกา และยังป้องกันการสัมผัสสิ่งของที่ผู้ใช้งานรายอื่นๆหยิบจับแล้วได้ด้วย